เปิ้นว่ามีของกินลำตี้เมืองแป้ ป้าแตงก็เลยตวยมาตี้ร้านเจ้า ปะข้ามถนนไปเจ้า ตำส้มขนมเส้น ป้ายร้านจีมีไหนคาเฟ่ เฮาเข้าไปผ่อตังในกันเลยเจ้า เปิ้นก็ตกแต่งเหมือนกับอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะเจ้า วันนี้ป้าแตงมาเร็ว ก็เลยมีโต๊ะว่างหลายโต๊ะหน่อยเจ้า อันนี้เป็นเมนูตำหลากหลายของเปิ้นเลยเจ้า เฮาไปผ่อในครัวกันเนาะ ตี้เปิ้นกำลังจัดจานนี่เป็นจิ้นส้มเงี้ยวหรือข้าวกันจีนนะเจ้า เปิ้นก็ใส่กระเทียมเจียว ผักป้องใบหอม แล้วก็พริกแห้งทอดเจ้า เฮาก็จะกินกับแคบหมูตี้ชุมชนเปิ้นทำกันเจ้า แคบหมูเปิ้นก็ลำลำ เฮามาดูอาหารที่ป้าแตงสั่งกันปะ วันนี้ป้าแตงสั่งตำจีมีไหน ข้าวกันจีน แล้วก็ปีกไก่สองอัน ป้าแตงจะกินละเน้อ ในจานนั้นเป็นขนมเส้นน้ำยาเจ้า ของเปิ้นลำแต๊ๆเจ้า เส้นหมี่แคบหมู หมูยอ อันนี้เป็นตำจีมีไหนเจ้า
แปลตรงตัวเลยจะจื่อว่าจีมีไหนแปลว่าบ่มีไหนเจ้า ประมาณว่าใครมากินที่นี่ก็พบกับประสบการณ์ใหม่ก็บ่มีที่ไหนเรามีที่นี่ที่เดียวอย่างเจ้า
มีสูตรหยังของเจ้า
ตำส้มก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยเจ้าก็จะเป็นเอ่อมีตำตำจีมีไหนจื่อตามจื่อร้านเลยเจ้าก็จะเป็นตำใส่เส้นหมี่ใส่แคบหมูบ้านเฮาเจ้าทุกอย่างก็คือเส้นแคบหมูก็เป็นผลิตจากชุมชนเจ้าเลี้ยวเข้าในหมู่บ้านเวียงตองเจ้าประมาณสามร้อยเมตรก็ร้านจะอยู่ขวามือเจ้าก็ถึงเลยขอบคุณนะคะ